โปรแกรมสะกดจิต การโปรแกรมจิตในครั้งนี้ ถูกสร้างขึ้น เพื่อช่วยให้คุณ มีความคิด ที่มีพลัง มีคำพูด ที่ศักดิ์สิทธิ์ การโปรแกรมจิตในครั้งนี้ จะช่วยให้คุณ มีพลังจิตที่แข็งแกร่ง และฝึกใช้คำพูดในแง่บวก เพราะการที่คุณพูดบวก คิดบวก และทำในสิ่งต่างๆที่ดีงาม จิตของคุณจะส่งคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุด มากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน เพราะฉะนั้น จงเชื่อว่า สิ่งดีๆกำลังเข้ามา ข่าวดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา ฉันจะคิดแต่ในสิ่งที่ดีงาม และคิดบวกเท่านั้น ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่กับใคร ฉันจะคิดบวกเท่านั้น เพราะสิ่งที่ฉันคิดล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจริง เพราะสิ่งที่ฉันจินตนาการล้วนแล้วได้ถูกสร้างขึ้นจริง ทุกอย่างบนโลกใบนี้ เป็นของคุณ เป็นของฉัน จึงทำให้ฉันและคุณ สามารถเข้าใจทุกอย่าง และเรียนรู้โดยไม่ต้องจดจำ ความรู้ทางจิตวิญญาณนี้เอง จะส่งผลให้ร่างกายมนุษย์ ชีวิตของมนุษย์ มีคุณภาพชีวิตที่ได้รับแต่ข่าวดี สิ่งดี และเรื่องดีๆ จงมองหาในสิ่งที่คุณอยากเห็น ถ้าคุณอยากเห็นความร่ำรวยในชีวิตคุณ คุณจงมองแต่สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย ถ้าคุณอยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบ จงมองในผู้คนที่รักกันจริง ถ้าคุณอยากมีการเรียนที่ประสบความสำเร็จ จงตั้งเป้าที่เกรดที่ดีที่สุด เพราะสิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อ สิ่งนั้นได้ถูกสร้างแล้ว และมันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน นับจากนี้ไป ฉันขอตั้งจิต ดึงแต่สิ่งที่ดี เข้ามาในชีวิตของตัวเอง สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา สิ่งดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา เรื่องดีเข้ามา ฉันโชคดีที่สุด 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 ฉันรักตัวเอง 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 ฉันมีความสุขกับชีวิตตัวเอง ฉันมีความสุขกับชีวิตตัวเอง ฉันมีความสุขกับการไปไหนก็ได้ ฉันมีความสุขกับการไปไหนก็ได้ ฉันได้อิสรภาพทางจิตวิญญาณ ฉันได้อิสรภาพทางจิตวิญญาณ ฉันได้อิสรภาพทางเงินทอง ฉันได้อิสรภาพทางเงินทอง ฉันร่ำรวยมีเงินมหาศาล ฉันร่ำรวยมีเงินมากมาย ฉันมีทุกอย่าง ฉันมีทุกอย่าง ฉันมีเงินทองมากมาย ฉันมีเงินทองมากมาย ฉันร่ำรวย ฉันร่ำรวย สมบัติทั้งหมดเป็นของฉัน สมบัติทั้งหมดเป็นของฉัน ข่าวดีจงมาเรื่องดีจงมา ข่าวดีจงมาเรื่องดีจงมา สิ่งดีจงมาสิ่งดีจงมา ข่าวดีจงมาข่าวดีจงมา เรื่องดีจงมาเรื่องดีจงมา ทุกคำพูด ที่เราพูดในแต่ละวัน ล้วนแล้วแต่สร้างสนามพลังบางอย่าง ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น เรา จึงจำเป็นที่จะต้องเลือกคำพูด ที่กลั่นกรอง มาจากความคิดที่ดีที่สุด นับจากนี้ไป ฉันขอเลือก ที่จะพูด แต่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกคำพูดของฉัน เป็นพลังงานพิเศษ ทุกคำพูดของฉัน เป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดก็ตามที่ฉันพูด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงเสมอ ฉันจึงเลือกพูด แต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกฟัง แต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกเชื่อ แต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะนั่น จะส่งผล ให้โลกที่ฉันอยู่ เป็นไปตามที่ฉันพูดทุกประการ ฉันจึงเลือก ที่จะพูดแต่สิ่งที่ดี ข่าวดี และฟัง แต่สิ่งที่ดี ฉันเป็นคนโชคดี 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 ฉันเป็นคนที่เก่งที่สุด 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 ฉันเข้าใจตัวเอง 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 ฉันขอเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น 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 ฉันร่ำรวย ฉันมีเงินทองมากมาย ฉันทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันได้รับเงินง่าย มีคนยื่นเงินให้ฉันใช้ตลอดเวลา เงินพยายามหาทางมาหาฉัน ฉันเปิดรับเงินจากทุกทิศทาง ฉันเป็นคนที่เก่งมาก ฉันเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาก ทุกคำพูดของฉัน จะมีแต่คำที่เป็นสิริมงคล ฉันจะพูดแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเท่านั้น เพราะคำพูดของฉัน ศักดิ์สิทธิ์ ความคิดของฉัน เกิดขึ้นจริงเสมอ โลกที่ฉันมีอยู่ คือโลกที่ฉันสร้างขึ้น ฉันขอโฟกัส แต่สิ่งที่ฉันมี ฉันขอโฟกัส ในสิ่งที่ฉันได้รับ ฉันขอโฟกัส ชีวิตแห่งความโชคดี ฉันขอพูดแต่สิ่งที่ดี ฉันจะพูดแต่สิ่งที่ทำให้ฉันพัฒนาตัวเอง ฉันจะพูดแต่ในสิ่งที่ทำให้ฉัน เป็นที่ยอมรับของสังคม ฉันจะพูด แต่ในข้อความ ที่ฉันอยากเนรมิตให้เกิดขึ้นจริง เพราะคำพูดของฉัน เป็นคำพูดวิเศษ คำพูดของฉัน พิเศษกว่าทุกคน เพราะว่าฉันพูดอะไร แล้วมันจะเป็นไปตามนั้น ไม่ว่าฉันคิดอะไร มันจะเป็นไปตามนั้นเสมอ ฉันจึงต้องระวังคำพูด เพื่อไม่ให้ผู้คนรู้ ว่าเพียงแค่ฉันคิด สิ่งที่ฉันคิดจะอยู่ตรงหน้า ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเก่งที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันเลือกประตูแห่งความโชคดี ฉันเลือกเชื่อมกับสิ่งที่ดีที่สุดในจักรวาล ฉันเชื่อในพลังงานที่ดีที่สุดในจักรวาล ฉันเชื่อว่าพลังจิต มีจริง เพราะพลังจิต คือพลังความคิด ที่สร้างทุกอย่างบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นฉันต้องการ ให้ตัวเอง เก่งเรื่องพลังจิตที่สุด วันนี้ ฉันเก่งแล้ว วันนี้ ฉันเลือกคำพูดที่ฉันจะพูดได้แล้ว